เอาสี่หนึ่งสาม เอาสี่หนึ่งสาม
หนึ่งไหนแบบไหนลูก
เอา เอาน้องนโมจะเขียนแล้วครับ
มีหนึ่งแบบนี้
น้องนโมจะเขียนแล้ว
งวดนี้มีหนึ่งแบบนี้
น้องนโมบอกว่างวดนี้มีลูกเทพมาให้
แล้วก็มี อะไรนะ
อะไรคะสาม
เขียนให้ เลขอะไรอีกเนาะ เอาเลขหนึ่งกับเลขสาม
แค่นี้บอก ลุงขออีกตัวหนึ่ง
เอาเขียนใหม่ลูก
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจนะครับท่านที่เข้ามารับชมทางช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจ Facebook บ่าวอีสาน วันนี้นะครับเราเดินทางมาที่บ้านน้องนะโมนะครับงวดก่อนนู้นเขียนให้สองศูนย์ศูนย์ออกศูนย์สองแล้วก็งวดที่ผ่านมางวดที่ผ่านมางวด วันที่สิบหกมิถุนาเนาะน้องเขียนให้ สามเก้าเออสามสองเก้านะครับสามสองเก้าตอนนี้ทีมงานเรากำลังโสเลกันนะครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวน้องนะโมจะเขียนให้ตัวไหนหรือไม่อย่างไรเนาะเออนี่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไป ดูกันเลยว่าน้องนโมจะเขียนให้หรือไม่เนาะ เมื่อสักครู่แอดมินเดินทางมาถึงนะครับคุณยายของน้องนโมบอกว่า งวดนี้ได้มาอีกแล้วน้องนโมบอกว่าได้มาอีกแล้ว น้องนโมมีลูกเทพลูกเทพมาบอกน้องนโมจะเขียนให้ว่างั้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าน้องนโมจะเขียนตัวไหนจะเขียนให้หรือไม่เขียนนะครับรอลุ้นอ่ะอ่ะเราเดินทางมาถึงแล้วนะครับ แอดมินอยู่ถึงบุรีรัมย์ก็ต้องเดินทางมาที่ศรีสะเกษนะครับเพื่อมาตามตัวเลขน้องนโมตอนนี้กำลัง <laughs> จะให้น้องเขียนให้จะเขียนหรือไม่เขียนเนาะอ่ะตั้งกล้องรอนานแล้วอ่ะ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 เดี๋ยวรอนะครับ
งวดนี้หนูมีเลขหนึ่งไหนแบบไหนลูก
เอ้า เอ้าน้องนโมจะเขียนแล้วครับ
มีหนึ่งแบบนี้
น้องนโมจะเขียนแล้ว
งวดนี้มีหนึ่งแบบนี้
น้องนโมบอกว่างวดนี้มีลูกเทพมาให้
แล้วก็มี อะไรนะ
อะไรคะสาม
เขียนให้ เลขอะไรอีกเนาะ อ้าวเลขหนึ่งกับเลขสาม
แค่นี้บอก ลุงขออีกตัวหนึ่ง
เอาเขียนใหม่ลูก
ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
เอาสี่หนึ่งสามเอ้ยเอา
สี่ สี่หนึ่งสาม
เขียนแล้ว ขนคิงลุกงาบๆเลย
อะไรคะ
สี่หนึ่งสามเอาเนาะ
อะไรถูกไหม
สี่หนึ่งสาม
แถมด้วยตัวหนึ่ง
รูปหัวใจรูป
เอารูปหัวใจ
เอ้
หัวใจ
อ่าต้องมีรูปหัวใจ
น้องนโมเขียนให้แล้วสี่หนึ่งสาม
นี่น้องนโมเขียนเลยนะครับ
เอา
งวดนี้
คนเก่ง
เอารูปหัวใจอีกแล้วพอแล้ว
โอ้ยนี่รูปหัวใจอ๋อ
รูปหัวใจเหมือนเดิมอีก
อ่ะ
รูปหัวใจเหมือนเดิม
สี่หนึ่งสามนี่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 
เอาเอาเอา
สี่หนึ่งสาม
น้องนโมเขียนนะครับ
ดูโอ้ยไวมากเลยโอ้ย
แล้วก็รูปหัวใจ ไป
สี่หนึ่งสาม
แสดงว่าโดนใจ
แล้ว
แหมเขียนให้แล้วไปเลยนะครับ
โดนเลยครับมาแล้วไวมากเลยลูกเทพ
สี่หนึ่งสามโอ้โห
อดทันบ่เนาะนี่เนาะพี่น้องเอ้ย
น้องนโมบอกว่าเนี่ย
เกือบไม่ทัน
น้องนโมบอกว่าลูกเทพเนี่ยเป็นคนบอก ลูกเทพเนี่ยเป็นคนบอก
อันนี้ของจริงนะครับ
เดี๋ยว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 อ่ะน้องนโมสวัสดีจ้าก่อนลูกอ่ะสวัสดีจ้าก่อน เอา
อ้าวอย่าชี้ครับอย่าชี้
นี่นี่ไงสี่หนึ่งสาม
เอากระดาษให้น้องเขียนได้ไหม
สี่หนึ่งสาม
ขอกระดาษครับขอกระดาษหน่อย
เดี๋ยว
ขอกระดาษหน่อยไหม
เดี๋ยวลองลอง
เดี๋ยวเอากระดาษยัง ได้แล้วครับได้แล้วครับ
ลองกระดาษเขียนดูน้องนโมเห็นคนเยอะ
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
เดี๋ยว น้องนโมเห็นคนเยอะ
เกือบไม่ทันเกือบไม่ทัน
เกือบเกือบถ่ายไม่ทันพอจะเขียนเขียนเลยนะครับพอจะเขียนเขียนปุ๊บเลย
เขียนย้ำหน่อยครับ
ไม่ใช่ว่าน้องเขียนได้ตัวเดียวตัวเดิมนะครับ งวดนี้เรามาปุ๊บน้องนโมเขียนให้ปั๊บเลยนะครับบางคน แอดมินที่เดินทางมาวันนี้นะครับเยอะแยะเลยนะครับ ถ่ายไม่ทันก็มีนะครับบังเอิญว่าแอดมินถ่ายทันพอดีเลย ถ่ายทันพอดีเลย น้องนะโมจะไม่เขียนหลายรอบนะครับ เขียนรอบเดียวจบเลย ถ้าเขียนแล้วไม่เขียนอีกอ่ะ
ทันทัน
บนหัวแล้ว
ตอนถ่ายนะทัน
เอา นั่นแหละ ถ้าเขียนแล้วไม่เขียนอีก
เมียน
อ่ะอ่ะอ่ะ
เขียนบ่จำได้บ่ที่ว่าไปไอ้ต้นน่ะสะเดาน่ะนะเขียนได้เทื่อเดียวกับเทื่อเดียว
เอาแดนหมดไงเลยบาทนี่ เออ น่เขียนทีเดียวนะครับ
ก็จะมีตัวเลข
สามตัวได้แล้วนะครับ
หนึ่งสามสี่แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นเลขเก้าแล้วก็อย่าอย่าลืมเลขหัวใจใช่ไหมลูก
สี่หนึ่งสี่หนึ่งสามน้องเขียนให้สี่หนึ่งสาม
เพชรเขียนเพชรเขียนนี่เพชรน้องน้องเพชรเขียนให้หน่อยเอา
อ่ะเขียนเขียนเขียนซ้ำให้ดูหน่อยนี่นี่ตามตามที่น้องเขาเขียนไว้นะ
อืม
เพชร
อ่ะ
มันไม่ชัดขนาดนั้น อืมนี่
ก็เขียนให้มันชัดไง
แต่แต่ตอนแรกน้องเขียนมันไม่ชัดขนาดนี้
เขียนให้มันชัด
เอาน้องเพชรเขียนใหม่ดิเอา
เนี่ย
นี่ไง
ตามคลองเดิมน่ะ
เอา
นี่เอา
นี่ไงเขียน
พอแล้วนี่ชัดแล้วเอานี่แหละ รูปรูปหัวใจแล้วก็สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งสาม
โอเคนะคะสรุปตัวเลข
สาม นี่อ่ะ
สี่หนึ่งสามอืมที่แรกเขียนเลขหนึ่งตัวที่สองเขียนเลขสาม
อ่ะ ตัวแรกน้องเขาเขียนเลขหนึ่งแล้วก็ไปเขียนเลขสาม
เลขสาม
แล้ว
เขียน
ตัวที่
ก็มาเขียนเลข
เลขสามแล้ว
สาม
สี่
ก็มาเขียนเลขสี่ข้างหน้า
มาเขียนเลขสี่
แล้วก็มาเขียนเลขเก้าแล้วก็มา
หนึ่งสามสี่
สี่หนึ่งสามแล้วก็
เขียนรูปหัวใจ
สี่หนึ่งสาม
มาเขียนรูปหัวใจ
มาเขียนเลขเก้ากับหัว
เขียนเลขเก้าด้วย
อ่า
ก่อน
เนี่ยเลขเก้ากับหัวแล้วก็รูป
แล้วก็เป็นรูป
อืม
หัวใจ
สี่หนึ่งสาม
หัวใจ สรุปตัวเลขจะมีสี่หนึ่งสาม
งวดงวดที่แล้วเพิ่นก็เขียนให้สามสองเก้าแล้วก็เป็นเลขเจ็ดข้างหลังคือกัน
อืม อ่ะโอเค
อ
สี่ตัวคือกัน
เอาเอาจะเขียนใส่กระดาษบ่
ืมตัวเหมือนเดิมใช่ไหม
เขียนหนึ่งอย่างนี้เนาะ
แม่นเขียนให้สี่ตัวคือกัน
ไหน
หนึ่ง
ลองลองกระดาษดูดิน้องจะเขียนไหม
หนึ่ง
บอแล้วนี่นะเอากระดานมาเขียนแบบนี้เลยมาให้
อ๋อ
หนึ่ง
เอฟ ซี
โอ้เขียนครั้งเดียวไม่เขียนอีก
แล้วก็อะไรเขาเขียนอะไร เขาเขียนหนึ่ง
อ่ะอ่ะพอแล้วถ้างั้นพอแล้วเขียนครั้งเดียวนี่ให้หัวใจโอ้ดาราฮอน
แล้วก็สี่
แลนแล้ว
ที่สมุดเขียนผลว่า
แล้วก็เก้ากลับหัว
แล้วก็เก้า
ฮะ
เขาเขียนอย่างนี้
เขียนทีเดียวเขียนทีเดียว
แล้วก็รูปหัวใจ
ถ่ายรูปด้วยหน่อยนะลูกมาเดี๋ยวนะเรามาเซลฟี่กันเนาะมีอะไร
อ่ะจบพี่น้อง
น้องนโมเขียน
อ่ะเดี๋ยวท่านผู้ชม
เขียนหนึ่งเขียนสามแล้วก็เขียนสี่
เอฟ ซีนะครับ ทีมงานเราจะเขียนให้ดูชัดๆนะครับเพราะว่าดูในดินอาจจะไม่ค่อยชัดเนาะนี่
นี่เขียนเต็มๆเนาะ นี่นะครับ
จะเขียนตามที่น้องนโมเขียนนะครับจะเขียนตามที่น้องนโมเขียนนี่มีรูปหัวใจแล้วก็สี่หนึ่งสามแต่มีมีอยู่ตัวหนึ่งห้อยท้ายมาเลขเก้า
เก้าห้อยท้ายเนาะ
เออเก้าห้อยท้ายมาตัวหนึ่ง
ขอไม่หน่อยนะครับ
เก้าเนี่ยอยู่ข้างหน้าสี่นะ
นี่ เออ
ฮะ
เก้าอยู่หน้าสี่นะ
เอาแสดงว่าผิดป่ะนี่
อ้าวเปลี่ยนก็ได้อ่ะเปลี่ยนไหม
ครับเขียน เก้าอยู่หน้าสี่
เก้าอยู่ข้างหน้าเลขสี่
เอาออกมาอยู่ต้นก็นอกขอบก็ได้อ่ะนอกขอบเลย
อ่ะอ่ะ
เออเอ
เออนี่แหละ
อนี่
จะมีตัวหนึ่งห้อยมาอย่างนี้
รูปหัวใจหน้าเก้าดิเนาะเออนี่แหละ
มันมีชัด
ครับ
อะไรนะครับ
ชัดเจน
อ๋อสี่เหรอ
อืม
อ่ะ
นี่อย่างนี้
ไปนี่น้องนโมเขียนลง
น้อง
อ่ะ
ดิน
นโม
นี่นี่ตัวนี้นะครับเอาโชว์หน่อยครับ
เขียนทีไร เขียนให้สามงวดเข้าทั้งสามงวดนะครับนี่น้องนโม
เอาโชว์หน่อยเขียนเขียนแล้ว
เอาว่างไว้ไกลๆดินนี่เนาะครับเนาะ
ใส่ลำครับผมเขียนหน่อย
ครับผม
เอาวางวาง
ต้น
อ่าว่าง
ตรงที่
ตำรับ
ให้เบิ้ง
น้องเขียนเลยก็ได้อะ
โอ้ต้นตำรับเพื่อนน่ะ
แมน
เขียนลงดินก็ต้องไว้กับดินบ่
จะให้ดูชัดๆนี่
แมนต้องไว้กับดินไหมครับ
อืม
นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
เขียนจังสี่เลยบ่
แป๊บนึง
เอาพี่น้อง
ผมเอาขากล่องนี่
อ๋อ
เอาขากล้อง
เอาเอาเอาพี่น้อง
อืม
เอาพี่น้องรอคอยทั้งประเทศ
ได้แล้วน้องนโมนะครับ
อ่ะ
รอคอยทั้งประเทศครับ
น้องนโมงวดที่แล้วสามสองเก้า
เลขน้องนโม นี่
งวดนี้สี่หนึ่งสาม
อืม
เขียนให้สี่ตัวก็คือเก้า
อันนี้นะคะ
อ่า
สี่หนึ่งสามนะครับ
เอฟซี จะเป็นตัวเลขของน้องนโมนะคะ
ครับรอคอยทั้งประเทศนะครับ
ให้ดูชัดๆนะครับลายมือของน้องคนเขียนให้
อ่ะโอเคเนาะครับเนาะ
เปิดฝีมือ
ครับผม
เพิ่นบ่เขียนอีกแล้วเพิ่นเขียนแค่นั้นละตัวเลขเพิ่นเขียนแค่นั้นเนาะอ่ะจังใดก็
เลขสี่
เอาไปวิเคราะห์พิจารณานะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องก็นำเสนอให้ เป็นเพียงแนวทางนะครับ อ่าคลิปนี้นะครับเข้ามาแล้วก็เบิ่งแล้วมักแล้วชอบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจนะเด้อครับเด้อที่สำคัญนะครับทาง YouTube กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น